เรื่องที่ถือว่า ดังทะลุมา
ค่ะ
ก็คือเรื่องของเก้าอี้ผีสิง
เก้าอี้หมุนใช่ไหมคะหมุนได้
อยู่ดีๆเก้าอี้หมุนได้เนี่ยนะครับมีการแชร์คลิปขณะถ่ายทอดการอภิปรายพรบงบประมาณปี 64 ในช่วงประมาณ 2 ทุ่มเศษของวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะที่นายอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาธิปัตย์ ลุกขึ้นอภิปรายร่างพรบงบปี 64 ในสภา ปรากฏว่ามีเหตุการณ์สะเทือนขวัญ เหตุการณ์ชวนขนหัวลุกทั้งสสทั้งข้าราชการรัฐสภาและสื่อมวลชนประจำรัฐสภา เพราะเก้าอี้ตัวหนึ่ง ไม่มีผ้าคลุมดูนะฮะดูเก้าอี้ตัวนี้ครับ ไม่มีผ้าคลุมนะฮะ อยู่ดีๆหมุนครับ เดี๋ยวผมให้ฟังคลิปก่อนนะฮะฟังคลิปตอนอภิปราย ไปฟังตอนที่คุณอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์พูดครับเชิญครับ
คนป่วยที่อาการหนักขั้นวิกฤตอยู่ในรถจำนวนมาก และซ้ำร้ายเชื้อเพลิงในรถก็มีอยู่น้อยนิดเหลือเกิน มีคนเจ็บคนป่วยที่อาการหนักขั้นวิกฤตอยู่ในรถจำนวนมาก และซ้ำร้ายเชื้อเพลิงในรถก็มีอยู่น้อยนิดเหลือเกิน
นี่แหละครับ แม่บ้านที่ทำความสะอาดประจำห้องสื่อมวลชนจังหวะนี้เรียกว่าลูกเข้าทางครับเล่าเลยครับ บอกว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้เลย ปรากฏว่าช่วงเวลาประมาณบ่ายสามของวันอาทิตย์ที่ 28 ขณะที่ทำความสะอาดห้องสื่อมวลชน และกำลังจะปิดไฟและปิดห้องสื่ออยู่นั้น เหตุที่ต้องปิดเพราะว่ามันเป็นวันหยุด กลับเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลือง นั่งอยู่ใกล้เสาปูนในห้องสื่อสภา จึงคิดว่าเป็นนักข่าวมาทำงาน จึงไม่ได้ปิดห้อง ซึ่งต่อมา ได้สอบถามเพื่อนในบ้านที่เข้าเวร ทุกคนต่างยืนยันว่าเป็นวันหยุด ไม่มีสื่อมวลชนเข้ามาใช้บริการห้องสื่อมวลชนในสภาแต่อย่างใด และมีแม่บ้านหลายคน เคยพบหญิงสาวใส่เสื้อเหลืองปรากฏในห้องสื่อ บางครั้ง จะพบหญิงสาวชุดเหลืองในช่วงเช้ามืด บางครั้งจะพบหญิงสาวชุดเหลืองในช่วงเช้ามืด บางครั้งพบช่วงดึก ที่ไม่มีคนอยู่มาหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ก็สื่อบางสำนักก็เลยพาดหัวข่าวว่าผีชุดเหลือง หมุนเก้าอี้เล่น
อืม
ปรากฏว่าที่สุดเรื่องนี้ปล่อยให้งงกันอยู่เกือบวันหนึ่งฮะ
ค่ะ
มาแล้วครับชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีโลกโซเชียลฮือฮา จากเหตุการณ์เก้าอี้หมุนเองระหว่างที่นายอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ขึ้นอภิปรายในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา โดยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่มีอะไร ก่อนหน้านั้นนี่มีเพื่อนสสมานั่งข้าง เมื่อลุกไปแล้วไม่ได้มีการจัดเก้าอี้ให้เข้าที่ ตนจึงเอื้อมมือไปหมุน ให้กลับมาเป็นระเบียบและเกิดความเรียบร้อย ดังนั้นไม่ได้เป็นเหตุปาฏิหาริย์ผีชุดเหลืองอะไรทั้งสิ้น แต่คนเห็นภาพเก้าอี้หมุนก็มีการแซวกันว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนครม.เมื่อวานมีข่าวการเสียชีวิตของอดีตรัฐมนตรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณอาคมเอ่งชวน คุณอาคมเอ่งชวนเนี่ย เป็นบุคลากรทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ และเก้าอี้ที่หมุนเนี่ยเป็นเก้าอี้ในฝั่งประชาธิปัตย์
ค่ะ
คนก็เลยตีความเลยครับว่านี่ไง คุณอาคม
อืม
มาสภาแล้วเลือกที่นั่งของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม